ให้ค่ะ ไม่มาใช่ปะ
เกินไปคุณนะ
อืมโอ้โห คุณน้า fur อลังการ fur fur คุณหญิงคุณนาย fur น่ารัก fur แฟชั่น ยืดขอบยังค่ะ รอเลยลูกค้า ยืดขอบยังนะ
เกินไปคุณนะ
คุณน้าสเวตเตอร์ crop โอ้โห ขนน่ารักขนนุ่มขนนิ่ม ไม่ต้องทิ้งหัวทั้งตัวทั้งกระสอบจ้ะ ลูกค้า ตาม step เดิม กรีดนะ เนี่ย กรีดนะ ตู้หน้าน่าจะมีมาด้วยค่ะ ตู้วันเสาร์รออัปเดตตู้อีกทีหนึ่งลูกค้ารออัปเดตตู้อีกทีหนึ่งนะ ลูกค้านะรอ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 อันนั้นอะไรนะ สาม เอส เอส วี ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยวต่อ สาม เอส เอส วี ให้นะคะ ต่อโอ้ยสวย
โคตร สวยมาก
อ๋อ มันจะปนปนขนแกะปน fur ลูกค้า แต่ถ้าใครอยากได้แบบ
พี่พลอยเอ็มบี
อุ้ย เอ็ม แอล บี สวย นี่ เอ็น วาย ลูกค้า เอ็ม แอล บี ไปหนึ่งกลุ่ม สวยจริง แล้วบ้านเขาอ่ะ แม่หนูว่า เอ็ม แอล บี เขาอ่ะ ไม่ค่อยปลอมหรอก เพราะว่าบ้านเขาใส่กันเยอะ บ้านเขามีทุกหัวถนนยิ่งกว่าเซเว่นเลยอ่ะเอ็ม
สีชาแนล
แอล บี อ่ะ เออ shop เขาเยอะมากแก นะคะถ้าบ้านเราเจอ Uniqlo ทุกตึกใช่ป่ะ บ้านเขาก็คือ เอ็ม แอล บี มีทุกตึก จริง ลูกค้านะคะเขาใส่กันค่อนข้างเยอะเพราะว่าไม่ค่อยปลอม ส่วนใหญ่น่าจะแบรนด์แท้เลยถ้าเจอ เอ็ม แอล บี ในกระสอบแพนด้าลูกค้านะคะอุ้ยดูดิสวยมาก fur อลังมาก แม่มือไม่ดำนะ มือไม่ดำ <laughs> กลัวผ้าเขาเลอะไงเออ สวยสวย fur ลูกสุดท้ายลูกค้า ราคาเท่าไหร่นะ ว้ายถูกมาก สองพันเก้าร้อย
อุ้ยสวยจัง
สองพันเก้าร้อย บาทพี่นะคะคละทรงแบบนี้เลยขายได้ทุกตัวหน้าหนาวขนาดนี้แม่ฟันได้สับๆเลยนะคะ รหัส ถ้าพิมพ์ไปแล้วไม่ดูดแสดงว่าอาจจะไม่ได้ค่ะใช่พี่ติ๊กอาจจะอาจจะหมดแล้วนะคะ ตัวที่ ซี เอฟ ไว้หรือว่าพิมพ์รหัสเข้ามาอาจจะหมดถ้าเกิดไม่ดูดนะคะพี่มา ยืดขอบมีให้ F ในไลฟ์สดนะคะ เด็ดเด็กยังมียังว่างยังไม่ได้ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ run เด็ดเด็กให้นะลูกค้านะ fur ลูกสุดท้าย สองพันเก้าร้อย รหัส ซี เอฟ จ้ะ ขอไข่หนึ่งสองค่ะลูกค้า ขอไข่หนึ่งสองนะคะ เสื้อ fur เสื้อ fur อุ๊ยอันนี้อะไรสเวตเตอร์ fur โซเอาค่ะ ไม่ได้ส่งฟรีนะพี่ แต่เอาไปเถอะแม่ เอาไปเถอะหนูอยากเอามาเปิดให้ลูกค้า ได้เห็นของเห็นทรงเป็นการ confirm ว่าสวยคือเก่าไหมเอออุ๊ยอันนี้มี มีของแถมในกระเป๋าด้วย นะคะขออนุญาตให้ลูกค้าไปเลย <laughs> ไม่ได้ดูให้โซเอานะ ขอหนึ่งสองโซเอานะคะ ลูกค้าขาลูกนี้โซเอานะ
สวยมาก
สวยจริงแม่ fur อ่ะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอออเดอร์เขาเพิ่มด้วยนะ
พี
ตัว่นี้
เออออเดอร์เขาเพิ่มด้วย
ขอแบบรักชู
เดี๋ยวนะ แล้วดูข้างหลังตัวนี้ปึ้ง
นุ่มนิ่มเออ เป็นเต้าแบบ อวกาศ นักบินอวกาศ นะคะ ไปไหมพรมหรือยังคะยังเลยยังเลยยังเลยลูกค้าเพิ่งมาเพิ่งมาป้ายบูเข้าอีกทีเมื่อไหร่น่าจะอีกสักพักเลยค่ะพี่พี่พารอรอรหัสไหนอยู่พี่ รอรหัสไหนอยู่ นะคะป้ายบลูเพราะว่าป้ายบัวหนูตัวช่วงเนี้ยหนูออเดอร์แต่งานไหมพรมเขามาเลยแม่
ตัวนี้
เอออุ้ยสวยไอตัวมัชเมลโล่สัญลักษณ์ใช่ปะเออนักร้องนักร้อง
เป็นฟู สวยมาก
feel แบบเพลงพวกเพลง อี ดี เอ็ม
กระดุมเขาสวย
ขอบคุณค่ะพี่อุ้ยพิมพ์กันมาเยอะแยะเลยแม่ไม่เป็นไรถ้าไม่ทันตู้นี้เดี๋ยวรอตู้วันเสาร์นะคะเป็นเป็นตู้กันหนาวเนาะไปงาน fur preview ในลาวเลยลูกเบสบอลค่ะฮูสค่ะเดี๋ยวไปให้นะคะพี่จ๋าเดี๋ยวไปให้นะ
เดี๋ยวอันนี้ขอแขวนโชว์ลูกค้าหน่อย
ใช่ อุ้ยงานน้องเด็กน่ารักว่ะ hoodie hoodie เดี๋ยวเอาลูกรีวิว hoodie มา เสื้อยืดมา เอา hoodie ก่อนก็ได้ใกล้ๆเออจะได้ลากไปเลย แฟชั่นกันหนาวเด็กวันเสาร์เป็นป้ายแพนด้าค่ะสี่สิบห้าโลแต่ว่าเป็นตู้กันหนาวนะคะพี่จินเป็นตู้กันหนาวพลอยก็รอดูราคารอดูรายการอยู่นะแต่คิดว่าน่าทุกตู้กันหนาวก็โซนไหมพรม fur อะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะเป็นประมาณนี้
เออไอ
นะคะ
ฟังฟอส ฝั่งนี้
ปอซี่เออรับรับไว้หน่อย
แป๊บนึงนะเพื่อนเพื่อน
fur สวยนะ